ดวงรายวันประจำวันพุธที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขึ้น สิบ ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน ระมัดระวังการเกิดอุบัติเหตุจากการทำงาน การเงิน แบกรับภาระหนี้สินและค่าใช้จ่ายไว้มากอาจจำเป็นกู้ยืมเพิ่ม ความรัก ขาดความเข้าใจต่างฝ่ายต่างไม่ยอมแพ้กัน สุขภาพระวังความเครียด สีนำโชคสีแดงและสีม่วง เลขนำโชคเลขสี่และเลขสาม เกิดวันอังคาร การงาน ไม่ควรใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมากเกินไป อาจทำให้ความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานไม่ดี การเงิน การลงทุนได้ผลดีมีโชคลาภเข้ามาบ้าง ความรัก ระวังคนรักแอบปันใจให้คนอื่น สุขภาพระวังความดัน สีนำโชคสีขาว เลขนำโชคเลขเก้าและเลขศูนย์ คนเกิดวันพุธ การงาน ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ให้ทำงานโครงการใหม่ๆ การเงิน รายรับมีเข้ามาเรื่อยๆ ได้รับเงินส่วนแบ่งจากการทำงาน ความรัก ไม่ควรใจร้อนเร่งรีบอีกฝ่าย อาจทำให้คนรักถอยห่าง สุขภาพระวังปวดท้อง สีนำโชคสีเหลืองและสีฟ้า เลขนำโชคเลขหกและเลขเจ็ด คนเกิดวันพฤหัส การงาน ต้องละเอียดรอบคอบ หมั่นตรวจงานมากขึ้น ปล่อยวางไม่ได้ การเงิน รายรับรายจ่ายสามารถบริหารจัดการได้ ความรัก ดูแลเอาใจใส่คนรักอย่างดี มีความสุข สุขภาพระวังเวียนหัวหน้ามืด สีนำโชคสีขาวและสีทอง เลขนำโชคเลขห้าและเลขหนึ่ง คนเกิดวันศุกร์ การงาน ต้องหมั่นเรียนรู้และพัฒนาตนเองอยู่เสมอเพื่อความก้าวหน้า การเงิน มีรายได้ไม่มากแต่ก็ไม่ขัดสน ความรักพบรักกับคนอายุน้อยกว่าทำให้ตื่นเต้นดีใจ สุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สีนำโชคสีแดงและสีขาว เลขนำโชคเลขแปดและเลขสาม คนเกิดวันเสาร์ การงาน ช่วงนี้เดินทางบ่อยทำให้เหนื่อยล้าควรระวังอุบัติเหตุ การเงินใช้จ่ายกับการเดินทางและการดูแลรักษารถยนต์ ความรักไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันตลอดเวลาต้องไว้ใจกันให้มาก สุขภาพระวังอุบัติเหตุ สีนำโชคสีน้ำเงินและสีชมพู เลขนำโชคเลขห้าและเลขสอง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ลูกน้องบริวารนำความเดือดร้อนมาให้ การเงินติดขัดไม่สามารถผ่อนจ่ายหนี้สินได้ ความรักอาจมีปากเสียงทะเลาะกัน มีความหวาดระแวงกัน สุขภาพระวังความเครียดปวดหัว สีนำโชคสีเขียวและสีดำ เลขนำโชคเลขหนึ่งและเลขห้า